สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ติดตามช่องของพี่ทักนาแซงนะครับ วันนี้เราจะมาชม สวนยางนะครับสวนยางที่ลำปลายมาศนะครับ 13 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็อายุก็ได้ประมาณ15 ปีนะครับ ก็กรีดยางตอนนี้ไม่ได้กรีดนะ นี่นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มากรีดยางกันนะ เราจะมาเก็บผักหวานกันนะครับ ผักหวานมันไม่ได้เด็ด มันก็เลย สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เนี่ย ผักหวานมันไม่ได้เด็ด มันก็เลยเป็นพุ่มเป็นพุ่มเต็มเลย ปกติถ้าเรามาเด็ดออกเนี่ย มันจะเป็นยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับงามๆเลย ผักหวาน ต้นนี้ก็ประมาณสัก20 ปีแล้วนะมั้ง20 ปีนะครับ ก็ปลูกแบบต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่มาก เนี่ยพอไม่ได้มาเด็ดก็ยอดสวยๆก็หายไปนะครับ เราจะมาเก็บผักหวานไปแกงกันนะครับ ต้องดูว่าจะแกงใส่อะไรนะ เริ่มเก็บกันได้เลย นี่ ถุงของเรา ไม่ได้มาเด็ด นี่คือผักหวานนะครับ ผักหวานบ้านพ่อเฒ่านะครับ ผักหวานนี่ต้นนี้ปลูกมา20 ปีนะครับต้นนี้ไงเนี่ย อันนี้รถไถมาตำมาขาด เนี่ย มันก็แตกออกมา เห็นบ่เขากินยอดแบบอ่อนๆแบบนี้เลยครับยอดอ่อนๆแบบนี้เลยนะ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆนี่เห็นบ่เนี่ย มันบ่คือจังเขาไปซื้ออยู่ตลาดเด้ นี่เขากินแต่อ่อนๆจังซี่เลยเด้ครับนี่เขาเด็ดเอาจังซี่เลยนี่ นี่กินแต่อ่อนๆจังซี่เลย เจ้าไปซื้อที่ตลาดจะได้ต้องใบแก่เลย <laughs> ยอดมีนิดเดียว แต่มันเป็นตาหน่ายอีหลีนี่คือบ่เอาอ่อนๆนี่มาให้กินนี่ นี่ต้องกินแบบนี้นี่เต็มต้นเลยครับนี่บ่มีคนมาเก็บนี่อันยาอยู่นี่ เนี่ย แม่นเมื่อพี่น้องอ่อนซ้อน มื้อแลงสิแกงกิน เมนูผักหวานมื้อแลงเด้อเดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดเด้อเดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่ง นี่คือผักหวานนะครับ ที่เราเก็บได้นะอู้ยอดสวยมากนะครับ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่